ด้านหน้านี้นะครับ จะเป็นพวกจำพวกสับปะรดสีนะครับ แล้วก็สับปะรดด่างนะครับ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของต้นข่าด่างนะครับ ข่าที่ทานได้นะครับ เป็นข่าด่างบ้านเรานะครับ
ดูนะปะ
ต้นเล็กๆที่ห้อยนี่ก็คือต้นสับปะรดเหมือนกันนะครับ เป็นสับปะรดจิ๋วนะครับ
สับปะรด pineapple นะเนี่ย Pineapple small size
ส่วนข้างในโรงเรือนนี้นะครับ ก็เพิ่งปิดเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าแสงแดดมันเข้านะครับ เป็นพวกต้นบอนสีนะครับ แล้วก็บอนด่างนะครับ บอนชนิดนี้เขาไม่ชอบแสงแดดนะครับ เขาจะอยู่ในความร้อนแล้วก็ความชื้นนะครับ ส่วนถัดมานะครับ จะเป็นพวกจำพวกบอนไซนะครับ ที่จัดอยู่ในก้อนหินนะครับ ออกมาลักษณะหน้าตาสวยนะครับ เป็นจำพวกบอนนะครับ ต้องใช้เวลานะครับเขาถึงจะเกาะหินได้นะครับ